คุณครับ ขอโทษนะครับช่วยถ่ายวิดีโอให้ผมหน่อยได้ไหมครับ นี่นะครับ
คุณ
ไหนใครตอบฉันได้บ้าง ว่างานถึงไหนแล้ว
กำลังก่อผนังครับ
ก่อผนัง เน่ มันจะ2 เดือนแล้วนะ ทำไมยังทำได้แค่นี้อยู่อ่ะ
หัวหน้า บ้านตั้งหลังหนึ่งเลยนะครับหัวหน้าให้พวกผมทำกันแค่2 คนน่ะคนงานก็ไม่จ้างมาเพิ่มแบบนี้มันจะไปเสร็จทันได้ไงล่ะครับ
โทษฉันเหรอ แล้วมันใช่ปัญหาของฉันไหม พวกแกก็มีสองมือสองตีนอย่างกับช่างคนอื่นที่เขาทำงานข้างนอกนี่ ทำไมเขาทำงานเสร็จไวอะ ที่งานมันเสร็จช้าเนี่ย ก็เพราะว่าพวกแกนั่นแหละอู้งานอะ งานเสร็จช้า ก็เท่ากับว่าฉันต้องเสียค่าปรับ งั้นเอาเป็นว่าฉันจะปรับพวกแกคนละ1,000 น่ะโอเคปะ
หัวหน้าครับ หัวหน้าอย่าหักเงินพวกเราเลยนะครับ พวกเราก็มีครอบครัวมีภาระที่ต้องดูแลนะครับ
ฉันก็มี ไหนจะบ้านของฉันหลังละ8 ล้านค่ารถค่าน้ำค่าไฟค่าช้อปปิ้ง ฉันเสียเยอะกว่าพวกแกอีก ตามนี้จะเอาไม่เอาถ้าไม่เอาก็มาเซ็นใบลาออกกับฉันเลย อย่าเรื่องมาก
พี่ก็ดูมันทำกับเราดิ นี่เราโดนหักเงินนะ
เออ เอานะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ
คืออะไรอ่ะพี่
ก็เมื่อกี้ พี่ไปขอพี่คนนี้เขาถ่ายวิดีโอให้ เผื่อว่าเราจะเก็บไว้เป็นหลักฐานไง
แต่ เราจะเอาไงต่ออ่ะพี่ เรามัน ก็แค่คนงานอ่ะ เราจะไปร้องเรียนอะไรได้อ่ะ
เออว่ะ
ไม่ต้องร้องเรียนหรอกค่ะ
คุณคือคุณเมยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
พี่แน็ก นี่คือคุณเมยเขาเป็นประธานบริษัทของพวกเรา
เอาเหรอ
สวัสดีครับคุณเมย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรื่องนั้นน่ะพวกคุณสองคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวฉันจัดการให้
หู คุณเมย ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณเมย
สวัสดีค่ะคุณมะเหมี่ยว ตอนนี้คุณอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ไซต์งานเหรอคะ
อยู่ค่ะ แน็กบอย เอา วางไว้ตรงนั้นแหละ
พอดีว่าวันนี้ฉันจะเข้าไปตรวจงานที่ไซต์งานนะคะ ไม่ทราบว่าคุณมะเหมี่ยวสะดวกไหมคะ
วันนี้เหรอคะ สะดวกค่ะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวขึ้นมาซื้อนะ สวัสดีค่ะคุณเมย คุณเมยมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ก็มาตั้งแต่ ที่เธอหักเงินเดือนจากลูกน้องไง มะเหมี่ยว เงินเดือนของเธอเนี่ยก็สูงมากพออยู่แล้วนะ แล้วเธอไปหักจากพวกเขาทำไมอ่ะ เธอทำอะไรเนี่ย เธอเคยคิดถึงพวกเขาบ้างไหม พวกเขาลำบากแค่ไหนอ่ะกว่าจะได้เงินแต่ละบาทอะฮะ แล้วทำแบบนี้มากี่ครั้งแล้ว
เพิ่งครั้งแรกเองค่ะคุณเมย
แต่พวกเขาบอกว่า5 ครั้ง ฉันให้เวลาเธอครึ่งชั่วโมงนะมะเหมี่ยว ไปทำยังไงก็ได้ ให้หาเงินมาคืนพวกเขา
ได้ค่ะคุณเมย มะเหมียวต้องขอโทษด้วยนะคะ ว่าเหตุการณ์เนี้ยจะเป็นครั้งสุดท้ายจะไม่มีเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ
ค่ะ เพราะวันนี้ คุณมะเหมี่ยวจะได้ทำงานที่นี่เป็นวันสุดท้าย ฉันไล่คุณออกค่ะ รีบไปหาเงินคืนสิคะ ถ้าคุณไม่คืนเนี่ย ฉันจะฟ้องคุณนะคะ
ค่ะ
คุณคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ทำให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นอะ เลยทำให้พวกคุณสองคนเดือดร้อนไปด้วยเลยอะ
คุณเมยไม่ต้องขอโทษหรอกครับ พวกเราต้องขอบคุณคุณเมยต่างหาก ที่คุณเมย ยังยืนอยู่เคียงข้างพวกเราอะ
คุณแน็กคะ คุณแน็กเป็นคนกล้าหาญมาก กล้าลุกขึ้นสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเอง คุณรู้ว่ามันจะเสี่ยง แต่คุณก็ยังกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ ฉันขอชื่นชมจริงๆค่ะ หลังจากนี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรเนี่ย พวกคุณสองคนบอกฉันได้ตลอดเลยนะคะ ฉันยินดีช่วยค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับ
ผมขอเพิ่มคนงานอีกสัก5 คนได้ไหมครับ
ได้อยู่แล้วค่ะ
ActionProject.